ถ้าให้ครูแค่เปรียบเทียบกับตัวเองสมัยก่อนนะ ชีวิตวัยรุ่นเขายากกว่าเราเยอะ คุณเห็นด้วยกับครูไหมใครเห็นด้วยพิมพ์ว่าเห็นด้วยนะ นั่นแหละจึงเป็นเหตุผลที่คุณต้องเห็นอกเห็นใจเขา เขายังโอ้มีปัญหาเรื่องเพื่อน มีปัญหาเรื่องการเรียน เรื่องอนาคต ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรดี แม่ก็อยากให้ทำอย่างนั้น พ่อก็อยากให้ทำอย่างนี้ ตัวฉันอยากทำอันนั้น เพื่อนก็บอกให้ไปทางนั้น ใช่ไหม เห็นใจเขาค่ะ เขากำลังเตรียมตัวเพื่อเป็นผู้ใหญ่ ถ้าตอนนี้เราเตรียมเขาให้พร้อม เราทำให้เขามีความสุขกับชีวิตของเขาเองได้ เขาก็มีโอกาสที่จะไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขได้ค่ะ เราช่วยเขาได้ เดี๋ยวครูจะให้ประโยคที่พูดเมื่อไหร่ก็ดีเมื่อนั้น พูดเมื่อไหร่ ลูกก็ยิ่งอยากจะเปิดปากเท่านั้น พูดเมื่อไหร่ แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจเท่านั้น ประโยคแรกไหนเล่าให้แม่ฟังสิสิเนี่ยแม่คะวันนี้หนูเครียดมากเลย หนูเจอเพื่อนนะคะ ทั้งกลุ่มเนี่ยไม่ชวนหนูไปนู่นไปนี่เลย เพื่อนคนนั้นมันบอกให้อีกคนนั้นมันเลิกคบหนูค่ะ แทนที่คุณจะบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย มันไม่คบก็ไปคบคนอื่น มันไม่ช่วย เปลี่ยนเป็นไหนเล่าให้แม่ฟังสิ ตอนเนี้ยเขาก็จะสบายใจแล้วเขาก็จะพูดแล้ว มันเป็นอย่างนี้นะคะแม่ เนี่ยนะคะ เรื่องมันเกิดจากแค่จุดเดียวเล็กๆ มันกลายเป็นว่าทุกคนมาหาว่าหนูผิด ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยหนูไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะ เขาจะเล่าไปจนถึงจุดที่เขารู้สึกว่าเขาสบายใจ เขาจะหันมาขอบคุณคุณด้วย เพราะหลายครั้งนะคะ ที่ครูเนี่ยก็ระบายเรื่องโน้นเรื่องนี้กับสามีนะเขาก็บอกว่าเออเล่าให้ผมฟังสิก็เล่าเล่าเล่านะจนสุดท้ายเราก็บอกเขาว่าคุณพ่อมากเลยที่รับฟัง รับฟังเนี่ยมันเป็นของที่มีคุณค่าสูงในชีวิตของทุกคนนะในชีวิตคุณอะมีสักกี่คนนะที่รับฟังคุณ ใช่ไหมคะ ในชีวิตของลูกเรามีกี่คนคะที่รับฟังเขา
และสำหรับท่านที่อยากเรียนรู้วิธีการใช้คำพูดกับลูกวัยรุ่นโดยเฉพาะวิธีที่ใช้ได้ผลจริง เพราะคุณรู้ไหมคะพ่อแม่ที่ลูกฟังกับพ่อแม่ที่ลูกหนีต่างกันที่วิธีพูดแค่นั้นเอง แค่เปลี่ยนคำบางคำจังหวะบางจังหวะ และที่สำคัญคือน้ำเสียง คุณจะสร้างสัมพันธ์อันแนบแน่นกับลูกได้ ครูขอแนะนำอีบุ๊กเล่มนี้ ครองใจวัยรุ่นด้วยคำพูด คุณจะได้เรียนรู้ สิบสอง กฎทองที่พ่อแม่ต้องรู้ เพื่อให้ลูกวัยรุ่นเปิดใจรับฟัง อีบุ๊กราคาพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท Audio Book ครูไอวี่อ่านให้ฟัง พร้อมเนื้อหาสอนเพิ่มเติมให้ด้วย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อแคปหน้าจอนี้ แล้วทักได้ที่ ไลน์ แอทครูไอวี่พิมพ์มาว่า อีบุ๊กวัยรุ่น